ระแนงด้านข้าง ค่าวัสดุอุปกรณ์และค่าช่างเป็นเงินเท่าไหร่ มาชมรายละเอียดกันเลยครับในคลิปนี้ ค่าใช้จ่ายสำหรับในการทำระแนงนะครับ ขอบระเบียงเดิมนะครับ เราก็ให้ยกสูงจากพื้นนะครับ มาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเซนติเมตรนะครับ มารับในส่วนของตรงบริเวณที่เป็นที่นั่งนะครับ แต่ทีนี้เนื่องจากว่า เอ่อ เรามองว่าตรงตรงบริเวณตรงจุดนี้มันอาจจะเป็นจุดที่ มีคนสามารถเดินผ่านเข้ามาได้ง่ายนะครับ เราก็เลยทำการ ต่อระเบียงนะครับ เป็นไม้ระแนงเพิ่มเติมอยู่ที่บริเวณด้านข้างนะครับ เพื่อให้มัน ดูมี อะไรที่มากยิ่งขึ้นนะครับ จะได้ไม่ดูแบบ โล่งๆเกินไปนะครับ แล้วก็คนก็จะเข้ามาได้ยากมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะใช้งบทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ระแนงกั้นด้านข้างนะครับ ก็จะมีขนาด อันนี้สำหรับความสูงนะครับ ที่ต่อเติมเพิ่มก็คือจะเป็นขนาด สองจุดสี่ เมตร คูณ หนึ่งจุดห้า นะครับ อันนี้คือ หนึ่ง จุดนะครับแล้วเป็น
ก็จะก็
หกสิบ เซนนะครับ คูณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นรวมพื้นที่ สอง จุดเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น สาม คูณ หนึ่งจุดห้า เมตร ก็คือเป็น สี่จุดห้า ตารางเมตรนะครับ เราใช้อะไรบ้างนะครับ สำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้เหล็กนะครับ
นะครับ
เป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับ ขนาด สองคูณหนึ่ง นิ้วนะครับ หนา หนึ่งจุดสอง มิลนะครับ ตัวนี้ เหล็กเส้นหนึ่งก็ราคา สองร้อยหกสิบ บาทนะครับ เราใช้ทั้งหมด สาม เส้นด้วยกันนะครับ เส้นหนึ่งเนี่ยมันจะยาวอยู่ที่ประมาณ หก เมตรนะครับ เราก็เอามาทำ ในส่วนที่เป็น ตัวของค้ำยันแล้วก็เป็นโครงสร้างนะครับ แล้วก็ตัวของไม้ระแนงนะครับ ก็จะเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์ของ เอส ซี จี นะครับ ตัวนี้มันจะยาว สาม เมตรนะครับ แต่ละตัวเนี่ยนะครับ ราคามันจะอยู่ที่ สามสิบหกบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ เราซื้อมาทั้งหมด สิบ เส้นนะครับ สิบ เส้นก็เป็นราคา สามร้อยหกสิบห้า บาทนะครับ ก็ใช้ได้ทั้งสองฝั่งเลยก็คือที่ที่เรากำหนดเอาไว้นะครับแล้ว ส่วนค่าช่างนะครับ ค่าช่างเนี่ยนะครับ ทางช่างเขาก็คิดเป็น ค่าแรงนะครับ ต่อตารางเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นงานที่เป็นงานลักษณะโครงสร้างแบบนี้ ช่างก็จะคิดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อตารางเมตรนะครับ เรามีทั้งหมด สี่จุดห้า ตารางเมตรนะครับ ก็จะตกอยู่ที่ หนึ่งพ พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ แต่ว่าก็ ตีเป็นเหมาจ่ายเอานะครับ ก็เวทอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ เพราะฉะนั้นเราใช้งบประมาณสำหรับในการจัดการครั้งนี้ในเรื่องของการต่อระแนงนะครับ ตรงบริเวณด้านข้างนะครับของของระเบียงนะครับสองจุดด้วยกันนะครับ ก็คือตรงนี้กับตรงนี้นะครับ รวมกันแล้วใช้งบประมาณอยู่ที่
สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทถ้วนครับ
ก็นำมาให้ทุกคนได้รับชมกันครับ สวัสดีครับ